สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาทำการสอบ สิบสี่ ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add ไลน์ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดว่า IELTS ที่ไหนถูกและดีต้อง Mister Phoops IELTS เท่านั้นนะจ๊ะ มาวันนี้นะ กูจะมาสอนเรื่องการ integrate integrate ทุกคนเนี่ยที่สักแต่จำวิธีการ integrate แล้วเอาไปใช้ไปทำข้อสอบนะพวกมึงเนี่ยจะทำได้แค่บางข้อ เพราะพวกมึงไม่เข้าใจว่า integrate คืออะไรนะวันนี้กูจะสอนให้พวกมึงเข้าใจจริงๆว่า integrate คืออะไรนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากจะเก่งจริง ๆ มึงจะต้องเข้าใจนะเลขว่ามันคืออะไรมันมายังไงนะมันไม่ได้สักแต่การจำโอเคไหมโอเคเพราะฉะนั้นพูดมากเสียเวลามาเริ่มกันเลยแล้วกันมา ขอวาดกราฟก่อนนะ กูจะบอกให้ถ้ามึงอยากจะเข้าใจเลขจริง ๆ มึงต้องเข้าใจว่าเลขเนี่ยคือกราฟ ถ้ามึงเข้าใจว่ากราฟของเลขคืออะไร ทุกทุกเกือบทุก topic แม่งอธิบายด้วยกราฟได้นะ เพราะฉะนั้นกูจะอธิบายให้พวกมึงฟังก่อนนะว่า integrate คืออะไร โอเค มายกตัวอย่างเช่นมีกราฟ x square นะจ๊ะ y เท่ากับ x square เนาะ โอเค กูบอกให้นะ การ integrate ตื้อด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 ื้อ integrate คือการหา find area โอเค การหา area ใต้กราฟคือการ integrate นะจ๊ะ จบ จบละ กลับบ้านละ ไปละ เจอกันไหมล้อเล่น กูกลับมาละ อ่ะ การหา area ใต้กราฟคืออะไรอ่ะถ้าแม่งเป็นกราฟปกตินะเว้ย ดูนะ ถ้าแม่งเป็นกราฟปกติ คือแบบตรงๆเงี้ย เช่น y เท่ากับ ห้า นี่คือ y axis นี่คือ x axis อ่ะ กูบอกให้ว่าตอนที่ x เท่ากับ ห้า x เท่ากับ ศูนย์ กูอยากถามว่า area ตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ มึงต้องทำไง มึงก็บอกโอ้ยง่ายๆ พี่ข้างล่างคือ ห้า ความสูงคือ ห้า ถูกป่ะ เพราะนั้น area ตรงนี้คือเท่าไหร่ล่ะ ห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า ใครตอบไม่ได้มึงกลับไปเรียนป หนึ่ง ใหม่เลยนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ห้า คือฐาน สูงคือ ห้า ห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า area มันก็คูณกันปกติถูกไหมอ่า เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเจอกราฟแบบนี้ กราฟแบบที่มันไม่ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันเป็น shape แปลกๆ มึงจะหา area ข้างล่างยังไงนะ มึงหา area ข้างล่างไม่ได้ ถูกไหมเพราะมันไม่ได้เป็นจัตุรัส มันไม่ได้สูงคูณฐานนะเว้ย นะ shape แม่งแปลกๆ แม่งเป็นกราฟโค้งนะอ่ะสมมุติว่ากูอยากจะหา area ของตรงนี้ตอนที่ x เท่ากับ ห้า เหมือนกัน จาก x เท่ากับ ศูนย์นะนะ area ตรงนี้ ตรงนี้นะ ทำไม่ได้ ถูกไหม เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย กูรู้วิธีละ เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วมันบอกว่า integrate ต้องมานะ พวกมึงก็เลยลำบากเรียนกันอยู่ทุกวันนี้นะจ๊ะ มา integrate มันก็เลยเป็นการหา area ข้างล่าง อ้าว และมันคืออะไรนะ เขาบอกว่า เออ ถ้ามันเจอทรงเนี่ย แม่งมันจะไม่รู้ area ข้างล่าง ถูกไหม แต่หลักการเดียวกับอันนี้เลยนะ ถ้ากูแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ กูหา area ตรงนี้ได้ไหม ได้ ถูกไหม กูแบ่งสี่เหลี่ยมอันที่สองต่อถัดมา ตรงนี้ใช่ไหม สี่เหลี่ยมเล็กๆ หลายๆ อันมาบวกกัน มันก็จะกลายเป็น area ที่กูอยากหาขึ้นมา ถูกไหม ซึ่งสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเราหาได้ฐานคูณสูง ฐานคูณสูงทุกอัน ถูกไหม ถึงมันจะไม่ได้ accurate มากนะ แต่อ่ะยกตัวอย่างเช่น สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยกูอาจจะให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง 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 ถูกไหม คูณกับสูง มันก็จะคูณกันปกติ เป็นการหา area ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกตินะแล้วมาบวกกันทุกอัน มันก็จะ area ถึงมันจะน้อยกว่าความเป็นจริงนิดนึง แต่มันก็พอๆกันนะนะ มันจะมีแกลบแค่นิดเดียวที่กูตกหล่นไปนิดหน่อยนะ โอเค โอเค อ่ะ นี่เลย integrate คืออันนี้เลยนะ เขาบอกว่าความกว้างของแต่ละอันเนี่ย อันเล็กๆ พวกเนี้ยเขาให้เป็น dx นะ d แปลว่าเล็กๆ ใช่ไหมความจริงถ้าเกิดว่าเอาให้ถูกต้องจริงๆนะ มันจะต้องเป็นสัญลักษณ์แบบ สัญลักษณ์เป็นแบบอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ใช่ d มันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยนะ แต่มึงไม่ต้องไปถูกต้องที่อะไรมากมายนะ ปกติมึงใช้ d อ่ะ ตรงเนี้ยเอาเป็น dx นะ ตรงนี้ก็อีก dx ถูกไหมความกว้างของไอ้สี่เหลี่ยมเล็กๆพวกเฮียเนี่ยคือ dx นะ ส่วนความสูงคืออะไร ความสูงก็คือค่า y ถูกไหมค่า y ตรงนี้ถูกไหมเช่นตัวอย่างเช่นตรงนี้ y เป็น หนึ่ง ตรงนี้อาจจะ y เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ถูกไหมค่า y ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนี่เป็น หนึ่งจุดสอง ตรงนี้เป็น หนึ่งจุดสาม นะ ยกตัวอย่าง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ ยกตัวอย่างตรงนี้เป็นหนึ่งแค่เรียงขึ้นไปเรื่อยถูกไหมแต่แม่งก็คือค่าของ y นะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากหา area ของสี่เหลี่ยมเล็กๆหนึ่งอัน เช่นอันแรกนะ มึงอยากหา area ของสี่เหลี่ยมอันแรก มึงต้องทำไง area ของสี่เหลี่ยมอันแรกหาไง area เล็กๆของสี่เหลี่ยมหนึ่งของสี่เหลี่ยมอันแรก หาไง มึงก็ต้องเอาฐาน ซึ่งก็คืออะไร dx มาคูณกับสูงซึ่งก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือว่า หนึ่งจุดสอง หรือว่า หนึ่งจุดสาม หรือว่าค่า y ถูกไหมแต่มาอันเดียวตรงนี้แม่งสูงค่า y ตรงนี้แม่ง dx เนาะเพราะนั้นก็คือเอา y มาคูณกับ dx ถูกไหม โอเคมึงได้หนึ่งอันละสี่เหลี่ยมหนึ่งอันเนาะแล้วมึงก็ต้องคูณแบบเฮียเนี่ยของสี่เหลี่ยมอันที่สอง เฮียเนี่ยอันที่สามเฮียเนี่ยอันที่สี่ถูกไหมโดยที่ค่า y ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆแต่ค่า x ยังเหมือนเดิม dx ไปเหมือนเดิมความกว้างไม่เท่าเดิมถูกไหมค่า y ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆถูกไหมเพราะนั้น นะถ้าเกิดว่าใครเคยเรียน area ของทั้งหมด area total กูเขียน total นะ อ่ะกูนิ่งไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้คิดคำศัพท์ไม่ออกแต่ basically มันคือ y อันที่หนึ่ง y อันที่หนึ่งคูณ dx บวกกับ y ตัวที่สองคูณ dx ถูกไหม นะสี่เหลี่ยมอันแรกสี่เหลี่ยมอันที่สองบวกกับ y อันที่สามคูณ dx นะ อันที่สี่อันที่ห้าอันที่หกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆถูกไหม มันถึงจะเป็น area ตั้งแต่ ทั้งหมดตรงนี้ขึ้นมาเข้าใจไหมตั้งแต่แท่งนี้แท่งนี้นี่บวกกันบวกกันบวกบวก บวกกันไปเรื่อยๆโอเค เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเคยเรียนเรื่อง notation นะมึงจะรู้ว่าไอ้ notation summation อันนี้คือ summation คือผลรวมของการบวกแค่เนี่ย ของ y กับ dx ถูกไหมตอนที่ y เนี่ย ตอนที่ x เป็นศูนย์จนถึง x เป็นห้าถูกไหม y เป็นศูนย์จนถึง y เป็น เท่าไหร่ยี่สิบห้านะโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันคือ summation ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์จนถึง x เท่ากับห้าถูกไหม โอเคไหม อ่าเขียน summation เนาะ แต่กูจะบอกให้ มันจะ accurate area ตรงข้างล่างตรงเนี้ยมันจะ accurate ที่สุดต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อความกว้างของ dx กลายเป็น น้อยเหี้ยๆหรือกลายเป็นแทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์ นะพอมันเป็นศูนย์แสดงว่าอะไร มันคือแท่งที่เล็กเหี้ยๆแท่งที่เล็กเหี้ยๆกันหนึ่งเห็นป่ะ แท่งเล็กเหี้ยๆกูวาดไปเรื่อยเรื่อยเล็กเหี้ยเล็กเหี้ยเล็กเหี้ย มันจะไม่มี area ตรงเนี้ยที่มันหายไปหายไปเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นป่ะ นะมัน มันทำให้ estimate ของ area ข้างล่างมันถูกต้องที่สุด ถ้าเกิดว่า dx ตรงนี้มันน้อยที่สุดนะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์นั้นจะเกิดขึ้นตอนไหน ตอนที่มันเป็น continuous นะ มันก็เลยต้องเปลี่ยนไอ้ summation เนี้ยกลายเป็นสัญลักษณ์นี้ นะ คือผลรวมของ x เท่ากับศูนย์จนถึง ห้า เนาะ คือ area ของ y คูณ dx มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์เหี้ยนี้ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นสรุป integrate เนี่ย เราก็เลยบอกว่า area นะใต้กราฟตั้งแต่ศูนย์ถึงห้า คือการนี่คือสัญลักษณ์ integrate ถูกไหมถ้าพวกมึงเคยเรียน ตั้งแต่ตอนที่มันศูนย์ถึงห้าของ y คูณ dx นะ เพราะฉะนั้นเวลามึงเจอสัญลักษณ์นี้ มึงไม่ต้องไปตกใจ นะแม่งก็คือแค่ความสูงคูณกับฐาน dx แล้วก็ผลรวมของไอ้แท่งพวกเฮียเนี่ยรวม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 กันตั้งแต่ศูนย์จนถึงห้าจบเลย โอเคไหมนี่คือสัญลักษณ์และนี่คือเหตุผลว่า integrate คืออะไร ไม่ได้เหตุผลดิ นี่คือ definition ของ integrate ว่า integrate คืออะไรโอเคไหมคือการหา area ใต้กราฟ เพราะนั้นหา area ใต้กราฟจะเป็นยังไง area ใต้กราฟตั้งแต่ศูนย์จนถึงห้านะ เพราะฉะนั้นถ้ามึงบอกศูนย์จนถึงหกมันก็จะศูนย์จนถึงหกขยายมาหนึ่งนะหนึ่งจนถึงห้าอ่ะเหลือแค่นี้ละอ่าเห็นไหม area ตรงนี้นะเพราะฉะนั้น integrate ต้องมี boundary ศูนย์ถึงห้าตรงไหนตรงไหน โอเคไหมโอเค คราวนี้มึงเข้าใจแล้วว่า integrate คืออะไร การ integrate คือการหา area ใต้กราฟเนาะโอเค และคราวนี้เดี๋ยวกูจะมาสอนว่ากูจะ integrate ออกมาตรงเนี้ยมึงจะ integrate ได้อะไร โอเคไหมมาเพราะฉะนั้นเราลบกระดานกันก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้จดก็อย่าลืมจดนะ จดใส่กระดาษไม่ได้จดจำนะไอ้เหี้ยกูลบนะดื้อดื้อดื้อตึ๊กระหว่างเราลบเราจะมีบริการเอ่อโชว์เต้นด้วยนะครับนะพวกเพื่อให้พวกมึงไม่เบื่อ เป็นไงกูลงทุนขนาดไหน อย่าลืมกด sub กูด้วยไอ้เหี้ยโอเค กูถ่ายอยู่ปะเนี่ย ทุกครั้งต้องมาเช็คนะทำคลิปยาวทุกครั้ง ส่วนใหญ่แม่งบางทีถ่ายถ่ายไปเมมเต็ม ต้องถ่ายใหม่เหี้ยโอเค ต่อโอเค มา ถัดมานะครับ ถัดมา คราวนี้กูจะมาสอนวิธีการ integrate ละ integrate ยังไงดีนะหลายคนบอกกูรู้แล้ว โอเค มึงก็ดูไปนะ มึงรู้แล้วก็อย่าพูดมาก x กำลังสาม integrate ได้อะไรนะ วิธีการ integrate นะ integrate ก็คือใส่อย่างนี้ถูกไหม dx เนาะอ่ะ x กำลังสามหลายคนบอกเฮ้ยเหี้ยอะไรไม่ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้นะมันคือการ integrate y นั่นแหละ แต่กูบอกว่า y เท่ากับ x กำลังสามเป็นการ integrate equation y เท่ากับ x กำลังสามนะ ปกติแล้วมันก็คือ integrate แบบ y แบบนี้เนาะแต่กูยังไม่ได้ใส่ boundary นะ กูจะไม่ใส่ boundary เมื่อกี้กูใส่ boundary นะ เพราะว่ามันเป็นการหา area ข้างล่าง ถูกไหมแต่เดี๋ยวกู integrate ไปก่อนนะ ยังไม่ใส่ boundary นะ เดี๋ยวกูจะสอนวิธีการใส่ boundary พวกมึง เห็นไหมเพราะนั้น อ่ะ integrate x กำลังสามนะ y เท่ากับ x กำลังสามได้อะไร วิธีการ integrate นะเว้ย เราต้องการจะ integrate expression x กำลังสามถูกไหมมึงจะต้องเอาเลข ที่อยู่ข้างบนเป็น power เนี่ย เพิ่มมา หนึ่ง จาก สาม ก็กลายเป็น สี่ โอเค พอเสร็จปุ๊บ step หนึ่งคือมึงเอาเลขที่อยู่ข้างบนเพิ่มมา หนึ่ง เสร็จแล้วมึงหารด้วยเลขตัวเฮี้ยนี่ ก็คือหาร สี่ โอเค เพราะอะไร เพราะที่มึงเคยเรียน differentiate ไปกับกูนะ differentiate คือการทำย้อนกลับ ย้อนกลับมานะ คือมึงตบ สี่ ลงมา ถูกไหมสี่ตบลงมาข้างหน้า แล้ว x ข้างบนก็ลบไป หนึ่ง ก็เหลือ สาม ถูกไหมมันก็เลยตัดตัด มันก็เลยกลายเป็น x กำลังสามนี่ไง integrate คือการ reverse ของ differentiate นะ ถ้ามึงยังไม่เคยดูคลิป differentiate กูมึงไปดูคลิปเลยนะ กูสอนค่อนข้างเคลียร์เหี้ยๆโอเค ถัดมานะ ถ้ามึงเจอ นี่แบบหนึ่งนะ ถ้ามึงเจอแบบ x เฉยๆ มึงทำไงนะ มันก็คือ x ยกกำลังหนึ่งถูกไหม x เฉยๆคือ x ยกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นมึงต้องบวกมาหนึ่งเป็น x ยกกำลังสองหารสองถูกปะง่ายๆ เนาะอ่า หลายคนบอกอ่าแล้วถ้ามึงเจอตัวเลขอ่ะเช่นเลขสิบจะได้เป็นอะไรนะเลขสิบมันเหมือน x ยกกำลังศูนย์อยู่ x ยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เขียนไง เพราะฉะนั้นอ่ามันก็เลยไม่เขียนแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ถ้า x ยกกำลังศูนย์มันก็ต้องเพิ่มมาหนึ่งก็คือสิบยังอยู่เหมือนเดิมนะค่า constant ยังอยู่เหมือนเดิม x ก็ต้องยกกำลังหนึ่งก็คือเป็น สิบ x เนาะเพราะฉะนั้นมึงจำไปเลย ถ้ามึงได้ค่าตัวเลขเฉยๆ มึงใส่ x เข้าไปแบบนี้ โอเคไหมถัดมา สอง x ยกกำลังห้าอ่ะยกตัวอย่าง ถ้ามันมีตัวเลขข้างหน้าเป็นตัวเลขสองนะหรือตัวเลขที่อะไรก็ตาม เอา สอง วางไว้เฉยๆเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมเลย x ยกกำลังห้าเพิ่มมาหนึ่งก็เป็น หก หารหกนะ simplify นิดนึงก็ได้ สอง หาร หก ได้เท่าไหร่ ส่วน สาม นะสองส่วน หก ก็ได้ หนึ่ง ส่วน สาม โอเคไหมโอเค ถัดมานิดหนึ่งนิดหนึ่งต่อนิดหนึ่งขออนุญาตลบนะกลับมาเลขสองใหม่ <laughs> ขี้เกียจลบมันหมดอ่ะถ้ามันเจอแบบนี้ x กำลังสามบวกกับ สอง x นะ ไม่เป็นไร ถ้ามึงมีบวก มึงจำไว้เลยว่ามันคือโชคดี เพราะอะไร เพราะมึงให้ทำทีละตัวนะ มึง integrate แบบนี้นะ คือ y เท่ากับ x กำลังสามบวก สอง x เป็นกราฟมานะ มึงอยากหา area มึงทำไง มึง integrate ตัวนี้ integrate ยังไง มึงก็ต้องเอา สาม บวกเข้าไป หนึ่ง เป็น x ยกกำลังสี่ส่วน สี่ทำทีละตัว บวกกับบวกยังอยู่เหมือนเดิม สอง x ก็เป็น สอง x ยกกำลังสองส่วน สอง โอเคไหมสองก็ตัด สอง ได้ก็จะเหลือแค่ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของการ integrate x กำลังสามบวก สอง x ก็คือ x กำลังสี่ส่วน สี่ บวกกับ x square โอเค โอเค เรียบร้อย นี่คือการ integrate และวิธีการ integrate แบบ normal นะครับ ความจริงมันมีเทคนิคเยอะแยะในการ integrate ที่พวกมึงจะต้องไปเรียนนะ เดี๋ยวกูจะต้องสอนพวกมึงด้วย โอเคไหมแต่อันนี้กูสอนให้เข้าใจก่อน นี่คือ basic การ integrate นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยรู้จัก integrate มาก่อน นี่คือสิ่งที่พวกมึงต้องทำแบบ basic สุดๆ ตอนแรก โอเคไหมทำให้เฮี้ยนี้ให้คล่องก่อน แล้วค่อยไป เออค่อยไปใช้ มันจะมีบาง expression ที่มันไม่สามารถ integrate แบบธรรมดาได้นะ เดี๋ยวมึงค่อยไปใช้วิชานะ เดี๋ยวกูจะมาสอนวิชาพวกมึงด้วยแล้วกัน กด sub รอไปเลย โอเค โอเค คราวนี้เดี๋ยวกูจะสอนให้นิดหนึ่งนะ เพื่อความเข้าใจอย่างถ่องแท้ โอเค เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างสมมุติว่า y เท่ากับ สิบ กูวาดกราฟ y เท่ากับ สิบ นะ เห็นไหมนี่คือ y นี่คือ x แถมแถมแถมนะ x นี่คือ y มึง integrate y เท่ากับ สิบ ได้อะไร ได้ y เท่ากับ สิบ x ถูกไหมเพราะเหมือนเป็น x ยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งถูกไหมสิบ x ยกกำลังศูนย์มันก็ต้องเพิ่มมาเป็น x ยกกำลังหนึ่งซึ่งก็คือ x เนาะเพราะเหมือนที่กูบอกเมื่อกี้ y เท่ากับสิบมันก็จะเป็น y เท่ากับ สิบ x โอเค โอเค เรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ สิบ x หน้าตามันยังไง มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมโอเคเนาะ โอเค อ่ะ หลายคนบอก ไอ้เฮียกูไม่เข้าใจว่า integrate แบบเมื่อกี้แม่งจะแปลว่า area ได้ยังไงวะแม่งสิบ แล้วมันกลายเป็น สิบ x แล้วไอ้ สิบ x เฮียนี่มันจะเป็น area ของไอ้เฮียนี่ได้ยังไง มึงดู ความสัมพันธ์ระหว่างการ integrate เนาะ การ integrate ของ y dx นะ ตั้งแต่ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ ถึง ห้า แล้วกัน มา ศูนย์ ถึง ห้า เนาะ คือ area ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ห้า ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือ ศูนย์ นี่คือ ห้า กูอยากจะรู้ว่า area ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ชิมิชิมิตรงนี้คือ สิบ เนาะ โอเค อ่ะ เท่าไหร่ หลายคนบอกกูรู้อยู่แล้วนะ อันนี้กูยกตัวอย่างง่ายๆ พวกมึงจะได้เข้าใจ กูรู้อยู่แล้วทำไง มึงเอาความกว้างมาคูณความสูง ห้าคูณสิบ ได้ ห้าสิบ จุกๆไป เนาะ จุกๆไปนะ กูเปลี่ยน y เป็นเลข สิบ ก่อน โอเคไหมห้าคูณสิบ ได้ ห้าสิบ เนาะ วิธีการก็ไม่มีอะไร ห้าคูณสิบ ธรรมดา โอเค หลายคนบอก เฮ้ยเฮียห้าสิบ แล้วมันตรงนี้มันแปลว่าอะไรนะ มึงดูนะ เนี่ยคือตอนที่ x เป็น ห้า นะ กูอยากรู้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้า ถูกไหม เพราะนั้น x ตอนที่ x เป็น ห้า ตอนที่ x เป็น ห้า ค่า value ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ บอกกูสิ ห้า y เท่ากับ สิบ x เพราะนั้นก็ต้องเป็น ห้าสิบ ถูกไหม อ่า ห้าสิบ เพราะฉะนั้น value ตัวนี้ของกราฟตัวนี้ที่มันตัวใหม่ที่มึงได้มาหลัง integrate คือค่าของ area ไง เห็นไหม สิบ คือเท่าไหร่ สิบ ก็คือ หนึ่งร้อย ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็น สิบ area ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย ถูกไหมใช่ สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย โอเคนะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการ integrate ออกมาเป็น expression เนี่ยมันอาจจะเป็นกราฟตัวใหม่ใช่ ที่ค่า value ของมันเป็นค่าของ area ของกราฟตัวเก่า เข้าใจไหม มึงเข้าใจยังโอเค เพราะฉะนั้นวิธีการหา area ไม่มีไม่ยากนะวิธีการหา area ไม่ยากนะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวกูยกตัวอย่างให้มึงฟังอีกทีหนึ่งเฮ้ยถ้ามึงอยากหา area ตั้งแต่ ห้า ถึง สิบ มึงทำไง มึงก็ต้องเอาความสูงซึ่งก็คือ สิบ มาคูณกับฐานซึ่งก็คือ ห้า ก็คือ ห้าสิบ ถูกไหม อ่ะ เหมือนกัน เพราะนั้น area ถ้ามึงมาดูกราฟนี้มันมีความสัมพันธ์กันยังไง นี่คือ หนึ่งร้อย นี่คือ ห้าสิบ นะ เพราะมันคือเอาตัวนี้ซึ่งเป็น area ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ร้อย ศูนย์ ศูนย์ จนถึง สิบ มาลบกับ ศูนย์ จนถึง ห้า ห้าสิบ ลบกันก็คือ หนึ่งร้อย ลบ ห้าสิบ ก็ได้ ห้าสิบ โอเคไหมเพราะนั้น area ตรงนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง สอง อันนี้นะ โอเคไหม เข้าใจยัง เข้าใจแล้ว พวกมึงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งมึงเลยไปช่อง Mister Phoops ด้วยนะครับ กูมาสอนให้พวกมึงเข้าใจ กูไม่ได้สอนให้พวกมึงเก่งเอาไปทำข้อสอบได้นะ แต่พวกมึงจะไปทำข้อสอบได้ ถ้ามึงเข้าใจจริง ๆ และมึงรู้เทคนิคต่อจากนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์ไปให้เพื่อนๆพวกมึงด้วยเห็นไหมมีความรู้เนี่ยอย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆพวกมึงนะ วันหนึ่งเพื่อนๆพวกมึงก็จะมาแชร์ความรู้ที่ดีให้กับมึงเหมือนกันเห็นไหม สุดท้ายอย่าลืมถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS กับผม add ไลน์ทักมานะเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น นะกูจะลบทำเหี้ยอะไรนะ วันนี้กูก็เหนื่อยละกูพอละนะ โอเค ไปละ เจอกันคลิปหน้า See you กด sub กูด้วย sub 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 bye bye.